การที่ 3 กันค่ะน้องๆสถานการณ์ที่ 3 นะคะ พูดว่าอะไรคะ John and his wife Olivia are discussing about their plan for the evening. อะไรคะ จอห์นแล้วก็ภรรยาของเขานะคะ ชื่อโอลิเวียนะคะกำลังอะไรคะน้องกำลังอภิปรายกันค่ะ เรื่องเกี่ยวกับ plan นะคะของพวกเขานะคะ ตอนเย็นนี้จอห์นนะคะก็พูดว่า "It's 6 o'clock already. I'm getting hungry. What about you?" จอห์นพูดว่า เออ ตอนนี้มัน6โมงเย็นแล้วนะเนี่ย ฉัน getting hungry แปลว่าอะไรคะกำลังหิวแล้ว What about you? แล้วคุณล่ะหิวหรือเปล่า โอลิเวียก็พูดว่าอะไรคะ I'm starving. I'm starving แปลว่าอะไรคะ หิวแบบหิวโหยมากอะน้อง หิวแบบอดอดมา I'm จุดจุด during lunch break. Do you want to cook or do tonight? นะคะI'm จุด during lunch break เป็นอะไรคะ เขาก็เป็นอะไรคะน้อง during lunch break ก็น่าจะเป็นนะคะไม่ค่อยได้กินทำไมตอน lunch break อ่ะ ดูหน่อยข้อไหนข้อไหนไม่ได้กินมากตอน lunch break อ่ะดู choice ข้อของข้อหนึ่งอ่ะดูข้อ A during lunch break นะคะ had a late lunch แปลว่าอะไรคะ กินข้าวช้านะคะ ตอนช่วง lunch break หรือว่าเป็นข้อ B ครับ had a big meal with friend during lunch break นะคะ ก็คือกินมื้อใหญ่มากับเพื่อนเลยค่ะตอน lunch break แล้วจะหิวไหมคะน้องๆไม่หิวถูกปะข้อ 4 I didn't have much to eat during lunch break. ฉันไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ตอนช่วง lunch break ข้อนี้ดูโอเคไหมคะ โอเค ถูกไหม หรือว่า I didn't get to cook during lunch break. ฉันไม่ได้ทำอาหารตอนช่วง lunch break ไม่ทำอาหารน้องให้คนอื่นทำให้ก็ได้ใช่ไหมข้อนี้ก็ผิดไป ส่วน late lunch เนี่ย กินข้าวสาย มันก็ยังกินนะน้องถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ starving อยู่แล้ว โอเค ส่วนนะคะโอลิเวียเนี่ยก็ได้ถามต่อไปอีกถามจอห์นว่า "Do you want to cook or do tonight?" ต้องการจะทำอาหารหรือว่าจุดๆค่ะ Tonight ก็คือน่าจะเป็นอะไรคะจะทำอาหารเองหรือว่าไปกินข้างนอกปะดู ข้อ 2 เนี่ยก็พูดว่าไงคะน้องๆ Do you want to cook or go eat outside? Go หรือว่า Do you want to cook or shall we eat out? หรือว่าข้อ C ค่ะ Do you want to cook or do I cook? หรือข้อ D Do you want to cook or heat up leftover tonight? ข้อ A เนี่ยน้องพี่จะบอกว่าน้องควรจะตัดไปก่อนนะคะ มันออกไปกินข้างนอกเนี่ย ฝรั่งเขาไม่ใช้ว่า go eat outside นะน้อง go eat outside เนี่ย ออกไปกิน มันอาจจะแบบดูเหมือนออกไปกินข้างนอกจริงแต่เขาจะไม่ใช้คำเนี่ย เขาจะใช้คำว่า go eat out แบบข้อ B นะคะ Shall we eat out? ก็คือออกไปกินข้างนอกเนี่ยจะเป็นข้อ B ค่ะ ส่วนข้อ D เนี่ย Do you want to cook or do I cook tonight? น้องก็เก็บไว้ก่อนได้ จะบอกว่าlong conversation เนี่ย มันอาจจะต้องดูความต่อเนื่องของประโยคที่พี่บอก หรือว่าจะเป็นข้อ D Do you want to cook or heat up leftover? Heat up leftover อะไรคะ อุ่นของเก่าใช่ไหมอุ่นของที่เหลือ คือข้อนี้อาจจะไม่สามารถตอบได้หรือว่าตัด choice ข้อ A ออกไปได้ เพราะว่า go eat outside เนี่ยมันไม่มีน้อง คือมันจะเป็น go eat out อะไรอย่างเงี้ย ข้อ A เนี่ยตัดออกไปก่อน แต่ว่ามาดูก่อน มาดูต่อนะ จอห์นเนี่ยพูดว่าจุดจุด go out คือจอห์นเนี่ยมีคำว่า go out แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย choice เนี่ยควรจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ go out go out ถูกปะเพราะจอห์นเนี่ยดูจาก go out แล้วถ้าน้องๆดูต่อมาเนี่ย มันจะมีแบบว่าไป restaurant เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะพูดถึงเกี่ยวกับการเอาไปกินข้าวข้างนอกถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2น่าจะตอบข้อ B ถูกปะคือออกไปกินข้างนอก จอห์นพูดว่า I จุดจุด go out แล้วก็สี่ก็จุดจุดต่อไปอีกเป็นประโยค question mark I จุดจุด go out ฉันอยากเอาไปกินข้างนอกใช่ไหมจุดจุด go out ตอบว่าอะไรดีคะ I had better go out. I would like go out. I had to go out หรือว่า I would rather go out คะ ข้อไหนน่าจะเหมาะสุด Had to ตัดไปก่อนใช่ไหม Had to แปลว่าต้องใช่ไหมแถมใช้ verb อดีตอีก แต่ว่าตอนนี้พูดถึงเรื่องปัจจุบันป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะข้อ C ตัดไปก่อน I would like go out ก็ผิดอีกเพราะว่า would like ต้องตามด้วยอะไรคะ I would like to ส่วน had better กับ would rather ใช้ไหนดีกว่าคะนะคะน้อง ใช้ would rather นะคะ would rather เท่ากับอะไรคะน้อง prefer ใช่ไหม ฉัน prefer ชอบมากกว่าที่จะไปที่จะ go out นะ ฉันอยากจะ go out นะคืนนี้ประมาณนี้ ฉันอยากจะไปกินข้างนอก แล้วเขาก็ถามภรรยา คุณจะถามภรรยาว่าอะไรดี ถามว่า What do you feel like having หรือว่าถามว่า What do you want to do หรือถามข้อ C ว่า Where should we go หรือข้อ D Where is the restaurant ข้อนี้อาจจะยังตอบไม่ได้นะคะน้องๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำถามนี้มันก็ดูโอเคหมดเลย ยกเว้นข้อไหนคะที่น่าจะตัดได้ What do you want to do ใช่ไหมคะ คุณอยากทำอะไร ก็เห็นจะชัดแล้วว่าอยากกินข้าวนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าหิวใช่ไหมอ่ะตัดทิ้งไปก่อน มาดูข้อ 4 ว่าจะตอบว่าอะไรดี Let me think จุด Western food ขอฉันคิดสิแล้วก็จุดเกี่ยวกับ Western food นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถามว่าจะกินอะไรถูกปะหรือว่าอยากกินอาหารอันไหนถูกไหม เพราะฉะนั้นในข้อไหนที่จะเป็นอยากกินอาหารประเภทไหนก็น่าจะเป็นข้อ A ถูกปะ What do you feel like having แปลว่าอะไรคะน้องๆ What do you feel like having ก็ว่าอยากกินอะไรอะแล้วโอลิเวียก็ตอบว่าเอ่อ What about Western food ใช่ไหมหรือประมาณว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่แอบเฉลยข้อ 5 ไปซะงั้น อะไรจุด Western food ก็อาจจะพูดว่าอยากกินอะไรถูกปะส่วนข้อ 5 เนี่ย บอกว่าอะไรคะ Let me think จุด Western food น้องอาจจะไม่รู้ว่า จะพูดว่าอะไรน่าจะพูดเกี่ยว น่าจะพูดถ้าน้องน้องเดาก็อาจจะเป็น เอ่มกินเอา Western food เป็นไงล่ะ หรือว่าไปกิน Western food กันเถอะใช่ไหมแต่ว่าจอห์นพูดว่า I'm จุด it I have had that all week. แปลว่าอะไรคะ เอิ่มฉันอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ว่าฉัน have had that all week ฉันกินอาหาร Western food มาทั้งอาทิตย์เลย Can we have something else กินอย่างอื่นได้ไหม Would แล้วก็พูดว่า โทษนะคะน้องๆ อันนี้เป็น how would you like Japanese ถ้าอาหารญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างล่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 บอกว่าน่าจะพูดว่า กินอาหาร Western food เป็นยังไงล่ะ จะกิน Western food ดีไหม แล้ว I'm ข้อ 6 นะคะ I'm จุด it I have had it all week น่าจะเป็นพูดประมาณว่าไงคะน้อง เออเบื่อไม่อยากกินอ่ะ กินมาทั้งอาทิตย์แล้วอะไรประมาณนี้ถูกป่ะเรามาดูข้อ 5 ข้อ 6 กันเลยว่าอันไหนจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ข้อสำหรับข้อ 5 นะคะ Let me think จุดจุด Western food จะเป็นไงคะน่าจะตอบข้อไหนคะ Can you eat Western food? Have you had Western food? How come Western food หรือ How about Western food ค่ะ ถ้าจะถามความคิดเห็นถูกป่ะความคิดเห็นว่า กินอาหาร Western food เป็นยังไงล่ะ จะกิน Western food ดีป่ะ อะไรอย่างงี้น่าจะเป็น how about ถูกป่ะ ส่วนข้อ 6 นะคะน้องๆ ข้อ 6 แบบว่าน่าจะเป็นแบบ โอ้เบื่อกินมาทั้งอาทิตย์แล้วถูกปะกินมาทั้งอาทิตย์ เบื่อมันสุดๆ ข้อไหนคะแปลว่าเบื่อสุดๆคะมาดูข้อ A fond of แปลว่าอะไรคะ fond of แปลว่าชอบถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย fond of แปลว่าชอบค่ะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าน้องเบื่อ I'm sick of it sick of นะคะ sick of นั่นแปลว่าไม่ได้แปลว่าป่วยนะคะน้องๆ sick of แปลว่าเบื่อ เบื่อสุดๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะข้อ 6 เนี่ยก็ตอบข้อ B ค่ะ แต่ว่าเรามาดู choice ข้ออื่นกันก่อน able to น้องๆก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ แปลว่าอะไรคะสามารถถูกปะแต่ likely to นะคะ แปลว่าอะไรคะ likely to เท่ากับ prone to นะคะ แปลว่าอะไรคะ มีแนวโน้ม ซึ่งก็ไม่เข้ากับประโยคใช่ไหมคะ ไม่ make sense กับประโยคนี้ เพราะฉะนั้นข้อ 6 เนี่ยก็ตอบข้อ B ไปนะคะเรามาดูกันต่อ How would you like Japanese ถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นล่ะจะเป็นยังไง โอลิเวียก็พูดว่า จุดจุด We rarely have that. Where should we go then? What's about the Tokyo Japanese restaurant? ว่าอะไรคะน้อง เออเราเนี่ยก็ rarely have that ไม่ค่อยได้กินอาหารญี่ปุ่นกันเลยนะ Where should we go then? เราควรจะไปที่ไหนล่ะ What's about the Tokyo Japanese restaurant? แล้วถ้าเป็นภัตตาคารอาหารญี่ปุ่น The Tokyo ล่ะคะ เป็นยังไง แสดงว่าโอลิเวียเป็นไงคะ โอลิเวียตกลงใช่ไหมที่จะไป ถูกป่ะ เห็นด้วยกับจอถูกป่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องมาดูข้อไหนนะคะว่าข้อไหนเนี่ยเป็นเห็นด้วยดู choice กัน สำหรับข้อ 7 นะคะ choice ข้อแรก sure แปลว่าอะไรคะน้อง เห็นด้วยใช่ปะฉะนั้นตอบข้อ 7 ตอบข้อ A เลยถูกปะฉะนั้นข้อ 7 เห็นด้วย แต่ว่าเรามาดู choice อื่นก่อนสำหรับ choice ข้อ B นะคะ yucky yucky แปลว่าอะไรคะน้อง แย่ค่ะน้อง แปลว่าแย่ไม่เป็นสับปะรดเลย ถ้าแย่ไม่เป็นสับปะรดเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปกินถูกปะเพราะฉะนั้นก็ไม่ตอบข้อนี้ หรือว่าเป็น certainly not certainly not ก็ไม่ไม่ค่ะ ไม่ไม่อย่างแน่นอน Forget it ลืมไปซะเหอะปะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 7 นะของข้อ A นะคะ sure ได้แน่นอนใช่ไหม เพราะว่าเข้ากับประโยคที่โอลิเวียพูดต่อไปว่าเอิมเราควรจะไปหาแต่โตเกียวเป็น Japanese restaurant ดีไหมถูกไหมคะจอห์นพูดต่อว่าอะไรคะน้อง The Tokyo? I don't think I have been there. The Tokyo เหรอ ฉันไม่คิดว่าฉันเคยไปเลยนะ โอลิเวียพูดว่าอะไรคะจุดๆค่ะ We went there last month. It's the one that serves lobster. จุดๆค่ะ เอ่มเราเนี่ยก็ไปที่นั่นเนี่ยเดือนที่แล้วไง It's the one that serves lobster มันเป็นอันที่serve lobster ให้เราไงเขาจะพูดยังไงคะเอ้ยเคยไปดิหรือไม่ก็จำได้เปล่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมจำไม่ได้หรอที่เราไปเดือนที่แล้วไงก็มาดูนะคะว่าข้อ8เนี่ยมี choice ประมาณที่เราคิดไว้หรือเปล่านะ I don't remember ข้อ 8 ข้อ A I don't remember ถ้าโอลิเวียไม่ remember จะรู้ไหมคะว่าไปเดือนที่แล้ว ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อ A ก็ตัดไป หรือว่าข้อ B How can I remember ฉันจำได้ยังไงเนี่ยเราไปเมื่อเดือนที่แล้วไง มันดูไม่ค่อย make sense ใช่ไหมคะ ฉันจำได้ยังไงอ่ะ มันดูไม่โอเคใช่ไหม คือเหมือนกับโอลิเวียต้องการจะบอกว่า จะบอกจอห์นว่านี่ไงเราเคยไปมาแล้วจำไม่ได้เหรอเธออย่างเงี้ยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ B เนี่ยก็ผิดอีกสมาดูข้อ 4 Don't you remember คุณจำไม่ได้เหรอ เราไปที่นั่นเมื่อเดือนที่แล้วไงถูกปะเพราะฉะนั้นข้อ8ก็น่าจะตอบข้อ 4ปะอือหือเรามาดูต่อกัน จอห์นบอก อ๋อ ใช่แล้ว ใช่แล้ว พอพูดถึง lobster นี่จำได้เลย Oh yes, I love it. Let's go there then. อ๋อ ใช่ใช่ฉันชอบมันมากเลย เพราะฉะนั้นก็งั้นไปเดี๋ยวโตเกียวกันเถอะ โอลิเวียก็พูดว่า Great, but it's Saturday night. Do you think we need to make จุดโอ้เยี่ยมไปเลย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นคืนวันเสาร์นะ Do you think we need to make คุณคิดว่าเราต้อง make จุดก่อนไหม จอห์นก็พูดว่า That's right, maybe we should จุดค่ะ เออ นั่นก็ถูกนะ บางทีเราควรจะจุดๆก่อน แล้วพูดอะไรคะน้อง Saturday night แปลว่าอะไร Saturday night แสดงว่าคืนวันเสาร์ใช่ไหมคืนวันเสาร์เป็นไงคะน้องภัตตาคารต้องเป็นอะไรคะ แน่นถูกป่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนแน่นเลยใช่ไหมร้านอาหารเนี่ย Do you think we need to make อะไรคะ เราต้องทำอะไร เราควรจะ make อะไรก่อน ส่วนใหญ่จะเป็น make อะไรคะน้องๆทำการอะไรทำการนัดหมายใช่ไหมหรือว่าจองโต๊ะ เราจะควรจะจองโต๊ะก่อนใช่ไหมว่าเวลาไปร้านอาหารเนี่ย เวลาเราไปแล้วคนเยอะเราควรจะโทรจองก่อนใช่ปะข้อไหนเนี่ยแปลว่าโทรจอง มาดู choice ข้อ 9 กัน A นะคะ appointment แปลว่าอะไรคะน้อง แปลว่าการนัดหมายนะคะ แปลว่าการนัดหมายถูกปะเวลาไป restaurant เราต้องนัดหมายไหมคะ น้องไม่ได้นัดหมายนะคะ น้องจะไม่ได้ไปเจรจากับเจ้าของร้านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนัดหมาย หรือข้อ B คะ We need to make a reservation. Make a reservation make a reservation ด้วยอะไรคะ จองโต๊ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยข้อ9เนี่ยตอบข้อ B ก่อน ข้อ B ไปเลย แต่เรามาดู choice อื่นกัน จะได้เรียนคำศัพท์นะคะน้องๆสำหรับข้อ C เนี่ย an arrangement arrangement แปลว่าอะไรคะ แปลว่าการจัดการใช่ไหมคะ หรือว่าการนัดหมายก็ได้ค่ะ การนัดหมาย หรือว่าการจัดการ ส่วนข้อ D นะคะ a recreation a recreation แปลว่าอะไรคะ แปลว่าการพักผ่อนค่ะ ส่วนข้อ 10 นะคะน้องๆ ข้อ 10 เนี่ย That's right, maybe we should อะไรคะ นั่นก็จริงนะดังนั้นเนี่ยเราควรจะจุดๆก่อนค่ะ ควรจะทำอะไรก่อนคะ A get there on time ไปที่นั่นตรงเวลาค่ะ หรือข้อ B give them a phone หรือข้อ C give them a call หรือว่า get there faster เป็นคืนวันศุกร์เราควรจะจองก่อนใช่ไหม ถ้าจองก่อนเนี่ยเราควรจะทำยังไงคะน้อง เราควรจะโทรไปถูกปะเราควรจะโทรไป ฉะนั้น get there on time เนี่ยควรจะไปที่นั่นตรงเวลาเนี่ย restaurant มีตรงเวลาไหมคะน้องๆ ไม่มีถูกปะหรือว่า get there faster เราควรไปก่อน แต่ว่าน้องพูดว่าน้องจะจองโต๊ะ แต่ว่าไปก่อนเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับจองโต๊ะใช่ปะไปก่อนก็ไปเร็วเฉยๆ เวลาน้องจองโต๊ะน้องต้องทำยังไงคะ โทรศัพท์ถูกปะอ่ะ โทรศัพท์เนี่ยน้องดูว่าจะตอบ give them a phone หรือว่า give them a call คะน้องๆ give them a phone หรือ give them a call คะ ตอบ give them a call นะคะ give them a call นะคะแปลว่าโทรไปนัดโทรไปก่อนค่ะ โทรไป แต่ give them a phone นะคะแปลว่าอะไรคะ ให้โทรศัพท์ค่ะ ระวังดีๆนะคะน้องการใช้สำนวนเนี่ย give them a call ไม่เท่ากับ give them a phone นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ให้ดี ข้อนี้ข้อ 10 ก็ตอบไปว่า give them a call ค่ะ